คนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ พี่หมอเห็นไพ่บอกแบบนี้ คุณเนี่ยกำลังเหนื่อยกำลังหนักอกหนักใจเรื่องการเงินแล้วก็ภาระหนี้สินมากๆเลยนะคะ เครียดมากๆเลย ใช่ไหมบอกกันด้วย ถ้าใช่ตั้งแต่ใบแรกเนี่ยไปต่อ เพราะว่านี่จะเป็นดวงของคุณค่ะ เครียดเรื่องค่าใช้จ่าย เครียดทั้งโดนกดดัน หรือคุณต้องรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็รับผิดชอบแทนคนอื่นด้วย เหนื่อยมากๆ แล้วก็บางคนก็เดือดร้อนเพราะความใจดีของตัวเองที่ไปช่วยเหลือคนอื่นนะคะ เครียดดูดิเหนื่อย นั่งหงอยเหงาเศร้าซึม ดูไพ่ใบนี้เก้าดาบขึ้นมาแบบหมดทางจะตันแล้วจะผ่านไปได้ไหมปัญหาตรงเนี้ย เงินตรงนี้จะหามาทันไหมหนี้สินจะแก้ไขได้ไหม ไพ่เก้าเหรียญขึ้นมา คุณไม่ต้องกังวลใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ โชคชะตาจะนำพาเรื่องราวโอกาสดีๆเข้ามาสำหรับคุณ เงินเนี่ยจะได้มาจากการงานการลงทุน แล้วก็คนที่คุณเคยช่วยเหลือเกื้อหนุนเขา คุณจะได้กลับมาแบบไม่คาดไม่ฝันไม่คิดว่าจะได้กลับ แต่จะได้กลับมา และจะได้เคลียร์หนี้สินในส่วนนี้ไปส่วนหนึ่ง หรือใครเจรจารอคอยคำตอบกับใครอยู่ลักษณะผู้หญิงขาวท้วม คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องการเงินค่ะ มาดูกันซิว่าใบสุดท้ายว่าภาระหนี้สินการเงินที่มีอยู่เนี่ย คุณจะปลดล็อกจะแก้ไขได้ไหม ว้าวไพ่ถ้วยความสำเร็จ ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้หนักอกหนักใจเรื่องการเงินหนี้สินบอกเลยจะเจอโอกาสดีๆและได้ปลดหนี้นะ พิมพ์ว่า